สำหรับคลิป คุณค่าของมหาวิทยาลัยราชภัฏในมุมมองของข้าพเจ้าซึ่งเป็นศิษย์เก่าจุฬาคนหนึ่ง และได้เป็นตัวแทนของศิษย์เก่า ไปพูดในรายการช่างคิดชวนคุยในโอกาสจุฬาครบรอบ100 ปี เมื่อปีพ.ศ. 2560 ทางสถานีวิทยุจุฬา ดำเนินรายการโดยอาจารย์ภาวันหมอกยา อดีตอาจารย์คณะอักษรศาสตร์จุฬา เนื่องจาก ข้าพเจ้าเป็นคนทำสารคดี ดังนั้นจึงต้องมีข้อมูล และข้อมูลส่วนใหญ่ก็ได้มาจากห้องสมุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏต่างๆ และที่สำคัญ บุคลากร จากสถาบันราชภัฏเหล่านั้นมีส่วนช่วยผลักดัน ให้ข้าพเจ้าสามารถที่จะเขียนสารคดีเชิงประวัติศาสตร์ได้ แม้ว่าแท้จริงแล้วข้าพเจ้าจะจบการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์ก็ตาม ดังนั้นข้าพเจ้าจึงถือว่าตนเองเป็นหนี้บุญคุณของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ทั่วประเทศ ซึ่งอาจจะไม่ได้กล่าวถึงทุกแห่ง แต่ จะขอกล่าวถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 6 แห่ง ซึ่ง ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ไปขอข้อมูลจาก อาจารย์หรืออดีตอาจารย์ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเหล่านั้นนะคะ ก็จะมีตัวแทนมหาวิทยาลัยราชภัฏในภูมิภาคต่างๆ อย่างอีสานก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ภาคใต้ ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ภาคเหนือ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย และ มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งสุดท้าย ที่จะเอ่ยถึงซึ่ง เป็นสถานที่ ทำงานของข้าพเจ้าด้วยก็คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี โดยผู้ที่จะเป็นตัวแทนของสถาบันแต่ละแห่งล้วนเป็นผู้บริหารหรืออดีตผู้บริหาร เพราะว่าปัจจุบันท่านอาจารย์เกษียณไปแล้ว แต่ทุกท่านก็ยังคงทำงานเพื่อสังคม ทั้งที่เชื่อมโยงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ หรือไม่เชื่อมโยงก็ตาม แต่ก็ถือว่าทำงานเพื่อสังคมนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ดิฉันอยากจะขออุทิศคุณความดี เป็นพิเศษแด่ ดวงวิญญาณของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหมาย ปิ่นพุทธศิลป์ อดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏ ภูเก็ต ซึ่งเป็นผู้ที่ทำงานด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยเป็นคณะทำงาน ของมูลนิธิท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ซึ่งจัดงานเป็นประจำทุกปี และในปีนี้ อาจารย์ได้เสียชีวิต หลังจากรายงานการดำเนินงานของมูลนิธิจบ ภายในห้องประชุมเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าศรัทธาน่า เลื่อมใสมาก ในระหว่างที่อาจารย์สมหมายยังมีชีวิตอยู่ดิฉันก็มีโอกาสเดินทางไปพบกับอาจารย์ในสมัยที่อาจารย์เป็นผู้อำนวยการศูนย์อันดามันที่จังหวัดพังงาและอาจารย์ได้ สั่งสอนวิชาความรู้เกี่ยวกับการทำสื่อทั้งหนังสือและ ทางโทรศัพท์มือถือให้ดิฉันในฐานะที่อาจารย์เป็นผู้สอนเกี่ยวกับวิชาการโฆษณาดังนั้นคลิปนี้เราจะไม่พูดกันยาวเนื่องจากอาจารย์หมายเคยสั่งไว้ว่าอย่าพูดเกิน15นาทีจะไม่มีใครฟัง ดังนั้นเราจะต้องสรุปผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง6แห่ง ผ่าน บุคลากรที่เป็นตัวแทนให้ได้ภายในเวลาไม่เกิน15นาที สำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช ดิฉันได้มีโอกาสปวารณาตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ฉัตรชัย ศุกระกาญจน์ อดีตอธิการ ราชภัฏนครศรีธรรมราชท่านแรก ปัจจุบันยังคงเป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช สำหรับอาจารย์ฉัตรชัยนะคะท่าน ยังคงมาทำงานที่สำนักงาน สภาวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช ทุกวันทำการบางครั้งวันหยุดราชการท่านก็มาถ้ามีงานด่วน โดยท่านจะมาทำงานตั้งแต่เช้า 7 โมงอยู่ไปถึงมืดค่ำหรือไม่งั้นก็ต้องออกไป ทำงานที่เกี่ยวเนื่องกันเพื่อจะผลักดันให้พระบรมธาตุนครศรีธรรมราช เป็นมรดกโลกให้ได้นะคะขณะนี้ก็ดำเนินการมา จะเข้าปีที่10แล้ว และเป็นผู้ที่ช่วยราชภัฏนครศรีธรรมราชจัดทำหนังสือมาตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากในการเรียบเรียงประวัติวีรชนพื้นดินไทยเล่ม2ซึ่งเน้นวีรชนชาวใต้ในสงครามโลกครั้งที่2ก็คือหนังสือซึ่งท่านได้จัดทำไว้ร่วมกับปัญญาชนคนเมืองใต้ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ครบ50ปีในปีพ.ศ. 2535 สำหรับ มหาวิทยาลัยราชภัฏ อุบลราชธานี ผู้ที่ได้ช่วยเหลือดิฉันทำ หนังสือ เรื่องเสรีไทยหลงยุคอาจารย์เกษมบุญยรม อดีตอธิการบดีราชภัฏอุบล ซึ่งปัจจุบันท่าน ยังคงเป็น วุฒิอาสาธนาคารสมองของจังหวัดอุบลราชธานีและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ท่านได้แรงบันดาลใจมาจากการที่อยากจะจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นให้กับ เยาวชนเมืองอุบลได้รับทราบว่า เหตุใดฝรั่งจึงต้องมาวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์แห่งความดีที่อุบลราชธานีทุกวันที่ 11 พฤศจิกายน ส่วนผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ที่ข้าพเจ้า ได้นำมาใช้ในการทำสารคดีเรื่องเสรีไทยสายกาญจนบุรี ที่เพิ่งได้รับรางวัลจากรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมไปในวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นงานวิจัยของ ท่านอาจารย์ปรีชาธรรมวินทร ท่านผู้นี้เป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อจากยอดดมถึงภูพาน ซึ่งท่านเป็นบรรณาธิการ และในงานวันสันติภาพ 16 สิงหาคม 2565 ที่จัดณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในปีนี้ ท่านก็ได้รับเชิญมาพูดเรื่องเสรีไทยสายสกลนคร อาจารย์ปรีชา ให้ข้อคิดในการ ทำงานต่างจังหวัดได้อย่างน่าฟังว่า เพราะ ท่านต้องการลดความเหลื่อมล้ำของสังคม ต้องการ เพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับคนชายขอบ อาจารย์ เป็นผู้ที่สอบปลัดอำเภอได้เป็นที่2ของประเทศ แต่กลับตัดสินใจเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏ ในปีนี้ท่านจะเกษียณ จากการเป็นอาจารย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครในวันที่ 1 ตุลาคม 2565 โดยก่อนหน้านี้ท่าน เป็นอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครจนหมดวาระ ส่วนผลงานของ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ในความประทับใจที่ข้าพเจ้าได้รับก็คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สมหวังอินชัย อดีตผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เป็นผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อหนังสือข้อมูลให้ข้าพเจ้าทำสารคดีวีรชนพื้นถิ่นไทยในส่วนของ พ่อขุนเมงรายมหาราช และยังได้กรุณาส่งหนังสือ เรื่องอื่นๆที่เพิ่มพูนความรู้ได้มาให้ข้าพเจ้าหนังสือส่วนใหญ่ที่ทำหลายเล่มจัดทำเป็นในระบบ2ภาษา มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งสุดท้ายที่ข้าพเจ้าจะขอพูดถึง ก็คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีและน่าเสียดายที่ภาควิชาประวัติศาสตร์ของราชภัฏกาญจนบุรีมีความจำเป็นต้องปิดตัวลงไปเมื่อหลายปีก่อนเพราะ ไม่มีคนเรียน แต่มหาวิทยาลัยก็ยังไม่หยุด ทำงานส่งเสริมความรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ฟ้อนเปรมพันธุ์ อดีตผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี ในสมัยที่ข้าพเจ้า ได้ทำหนังสือให้กับ สำนัก ตั้งแต่ปีพ.ศ.
2559 จนถึง 2563 รวมทั้งหมด 5 เล่ม โดย 1 เล่มนั้นจัดพิมพ์โดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี มีอาจารย์ฟ้อนเป็นบรรณาธิการทุกเล่ม
มหาวิทยาลัยราชภัฏมิได้เป็นเพียงศูนย์รวมคนดีมีความรู้ แต่ยังเป็นสถาบันอันทรงเกียรติที่ทำให้ข้าราชการครูอาจารย์ ตลอดจนนักศึกษาผู้มีจิตอาสา สามารถประสานงานกับชาวบ้านและหน่วยราชการต่างๆได้อย่างราบรื่น นอกเหนือจากคณะและภาควิชา หน่วยงานอื่นก็สามารถมาใช้ราชภัฏจัดตั้งศูนย์ให้บริการประชาชน เป็นต้นว่าในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มีสถาบันศรัทธาพัฒน์อันจัดตั้งและบริหารงานโดยอาจารย์จักรกฤษณ์ โพธิ์แพงพุ่ม สถาบันศรัทธาพัฒน์เป็นที่จัดประชุมต่างๆ เช่นประชุมคณะทำงานเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา โดยอาจารย์จักรกฤษทำงานแบบจิตอาสา ไม่มีเงินเดือน ในฐานะผู้บริหารสถาบันศรัทธาพัฒน์นับตั้งแต่ยังรับราชการจนกระทั่งรับบำนาญอาจารย์ก็ยังมาทำงานในราชภัฏกาญจนบุรีที่อาจารย์เป็นศิษย์เก่า ในมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีมีนักศึกษาที่เป็นชาติพันธุ์ต่างๆ เช่น กะเหรี่ยง นักศึกษาชาวกะเหรี่ยงบางคนต้องดิ้นรนเก็บของป่ามาขายเพื่อนและอาจารย์ เพื่อหาเงินเป็นทุนการศึกษาให้ตนเอง ดังนั้นอาจารย์หลายท่านจึงช่วยกันหาทุนการศึกษามาให้ลูกศิษย์ อาจกล่าวได้ว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏตามต่างจังหวัด คือสถาบันอุดมศึกษา ที่ช่วยให้คนระดับรากหญ้าได้ยกฐานะขึ้นมาด้วยปริญญา
โปรดกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ